สวัสดีครับมาอยู่กับทุลักทุเลทัวร์ และนี่คือสมาชิกของผม
สวัสดีครับผมนายนิพยศอาเวเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับผมนาย Phuriphat Kd. เลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับผมนายรณกรพวินิตเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับผมนายวรวุฒินุบุญเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับผมนายสุชาดำเนินการเลขที่สิบเอ็ดครับ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่หอประชุมดอกส้านนะครับหรือว่าหอประชุมใหม่ของเรานั่นเองครับวันนี้เราจะไปพาทัวร์กันครับไปครับ นี่ครับทางเดินก็จะมีพวกต้นไม้ดินสวยงามนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมี
ไม้ครับ มี
ป่านะ
ป่าปาล์มนะครับ
มีต้นปาล์มครับ
มีแมลงสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ
อาจจะมีสัตว์เหนือมนุษย์ด้วยนะเลยนะเพื่อนเองครับ
นั่นน่าจะมีสัตว์เหนือมนุษย์อยู่ตรงนั้นนะครับ
น่าจะสัตว์เหนือมนุษย์น่ากระโดดอยู่ ครับ
เห็นหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับตามมา
ตามมาดูใกล้ๆเลยครับ
นี่หนีครับ มันหายไปแล้วครับนี่มันอาจจะทางตัวครับ นี่ครับก็จะมีต้นปาล์ม
กล้องจับเห็นไหมครับกล้องจับเห็นไหมน้องๆออกมาเลยกล้องจับไม่เห็น
นี่น่า
โอเคครับ นี่นะครับเราก็จะเดินมาเจอต้นไม้ ต้นเย็นมาก เจอต้นกล้วยครับต้นกล้วย ต้นกล้วยก็จะเป็นบ่อครับ แต่เราจะไม่ไปครับเดี๋ยวตกบ่อ
เดี๋ยวไม่มีคนช่วยนะครับ
นี่ครับต้นกล้วยมึงอย่าเอาไปมีบ่อ โอ้วะนะครับ
สวนไป
นี่ว่าเดินระวังนะครับมีบ่อขี้
ตอนนั้นหรอ
ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลนะครับซึ่งต้องเดิน
นั่นหรอบอก
อย่านะครับระวังครับระวัง
ระวัง
ส่วนอันนี้เป็นหลุมดักคนที่ไม่ไม่รู้อีหนุ่ยนี่นะ
นี่ครับมีกล้วยอะไรเต็มเลยครับ นี่ครับไปแล้ววันนี้เหรอ อ่านะครับตอนนี้คือโซนสิ่งไม่มีชีวิตแล้วก็ตามด้วยมีศิลปะอะไรตามสถาน
ชีวิตนะครับ
ศิลปะนะครับศิลปะ
ตรงนี้มีเก้าอี้มีโต๊ะไม้เก่าๆผุๆพังๆที่นั่งไม่ได้นะครับ
ครับซึ่งแต่ถ้าใครใจถึงก็นั่งได้ ส่วนอันนี้เป็นดอกนะครับดอกเอื้องไหมนาแดง
ตัวตัวนี้
นี่ครับ
ก็เป็นสีแดงครับแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะด้วยนะครับ
เพื่อนลองสังเกตนะ
คือ น่าจะเป็นมดนะครับ
มดมา น่าจะมากินน้ำหวานครับของเกสรดอกไม้
ใช่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูรีวิวของนู้นก่อนนะครับ
ไปครับ
มีเต็มเลยครับรีวิว อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ครับข้างในแต่ผมขอไม่เข้าไปดูครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งไม่มีชีวิต มีพวกท่อนเหล็กนะครับ
ท่อนเหล็กนะครับสิ่งไม่มีชีวิต
แล้วก็มีบ่ออะไรสักอย่างนะครับ
ผมขอไม่ลงไปเด้อ
บ่อไม่ลงเหมือนกันนะ
นี่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับทุลักทุเลทัวร์ของเราขอจบการทัวร์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ